อยากได้ครัวที่แบบเป็นตัว L นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็นตัว L แบบนี้เลย ใหญ่มาก
ใหญ่มาก 75 นิ้วนะครับ
ราคาแบบจุกแบบจะเป็นลมเลยค่ะสานะก็จะมารู้ราคาเตียงก็ในคลิปพร้อมทุกคนนี่แหละ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่อง
บ มา
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่อง
มา
ซา Channel วันนี้นะคะเราก็จะมา
ชิ วันนี้นะ
home tour
EP 2
EP 2 เราก็จะมาอัปเดตบ้านว่า
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตรงไหนใช่ตรงไหนเสร็จไปแล้วบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นหลังคาเนาะจุดแรก
ใช่หลังคาก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะบอกว่าเราไม่มีเวลา มาทำวิดีโอนะตอนที่ทำหลังคาเสียดายมาก
ใช่จะบอกว่าช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะขึ้นไปส่งน้องๆรายงานตัวที่มหาลัยค่ะ
ที่กรุงเทพใช่
รถเราก็เอามาจอดไว้ที่บ้านนี่แหละ
จอดได้นานแล้วนะอาทิตย์กว่าเลยนะ
เพราะว่า น้ำมันแพง
น้ำมันแพง
<laughs> ปกติก็จะขึ้นบ่อยนะคะก็คือจะใช้รถนี้ประจำเลย
แต่ตอนนี้ก็ขึ้นบ่อยนะ
ขึ้นบ่อยบ่อยมากไม่ใช่รถนะ
น้ำมัน
ไม่มอไซค์ อันนี้หลังคาก็จะเป็น เมทัลชีตติด PU โฟมนะคะทุกคนแล้วก็
ใช่
detail ของมันก็จะเป็นสีดำตรงนี้เลยเห็นไหมมันจะได้แบบคุมโทน
ใช่ สีดำ สวยมากสีดำ
ใช่
มันจะมีให้เราเลือกสีดำ
สีขาวส่วนเมทัลชีตก็จะมีหลายสีสีขาวสีดำแล้วก็สีน้ำตาลออกแบบ
สีขาว
เขาเรียกว่าอะไรอะคุมโทน earth tone อะไรประมาณนี้เนาะของเราข้างบนก็จะเลือกเป็น
ใช่ สีน้ำตาลใช่สีข้างล่างก็เป็นสีดำจะบอกสีดำสวยนะ
สีน้ำตาลค่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ดูป้ายก่อน
นี่เลยนะคะงวดหน้าออกแน่ๆ
วันหน้านี่โดนแน่
ใช่โดนแน่
โดนแดก
จากที่เราใช้ป้ายแดงมา1 ปีกว่านะคะทุกคนเพิ่งจะได้เปลี่ยนเนื่องจากเราล็อกเลขกับบริษัทเอาไว้ก็คือไม่ต้องเสียตังค์นะคะเลขที่เราอยากได้นั้นก็คือ1819 ค่ะทุกคน18เนี่ยก็คือเป็นวันครบรอบของสากับมะนะคะเพราะว่าเราเป็นแฟนกันวันที่18เดือน1
1819
56เนาะปี 56ส่วนวันที่19นี่19นี่ก็คือวันเกิดของมะกับสานั่นเองนะคะก็เลยอยากได้เลข1819 ตอนนี้เราก็ได้สมใจแล้วนะคะอันนี้คือแบบเราจะเข้าไปในบ้านแบบจริงๆจังๆแล้วนะ
อ่า 1819
มากันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนรีวิวสาวก่อนสวยมาก
เสาตกแต่งอันนี้นะคะก็คือตอนแรกที่เราทำก็คือยังไม่มีเสาตกแต่งนี้นะคะทุกคนจะบอกว่าเพราะอะไรคะราคาเหล็กมันแพงค่ะก็เลยไม่ได้บอกกับทางบริษัทว่าอยากได้
สาวตกแต่งแต่เขาใจดีมากเดี๋ยว
เสาตกแต่ง
เดี๋ยวรีวิวให้เขาดู
ใครที่สนใจแบบอยากทำแบบกันสาดหรือว่าโรงจอดรถแบบสาดนะคะ ก็สามารถไปติดต่อกับพี่นัทได้เลยนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้เอ้ไม่ใช่แปะลิงก์ดีแปะ contact ไว้ข้างล่างนี้นะคะ อาจจะเป็นเพจ Facebook นะคะ ถ้าจำไม่ผิดค่ะสาวตกแต่งนี้จะบอกว่าพี่นัทเขาแถมให้ฟรีค่ะทุกคนดูดีใจดีแค่ไหนดูเอาเหอะแล้วก็เขาก็จะมีแถมฟรีพวกดวงไฟสีดวงแบบนี้ด้วยนะคะ รางน้ำใช่ไหม
มีรางน้ำ
รางน้ำให้เรียบร้อยนะคะการ
เสาจะบอกว่าเสามีสี่เสาเลยนะตกแต่งหมดเลยสี่เสา
ใช่แล้วก็ที่ชอบที่สุดคือเสาตกแต่งนี่แหละ เข้ามาข้างในนะคะ อาจจะดูแบบรกนิดนึงนะ
รก
เพราะว่าตอนนี้ช่างก็ทยอยเข้ามาทำ built-in ห้องครัวค่ะ จะบอกว่าห้องครัวเป็นอะไรที่แบบสวยมากทุกคนเป็นแบบห้องครัวในฝันเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่แล้วก็ราคาก็ถูกมากนะครับ
ใช่ราคาแบบถ้าที่อื่นทำอะราคาประมาณ 2-3 แสนได้เลยค่ะ แต่อันนี้สาติดต่อไปแล้วแบบถูกมากแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมทั้งแบบซิงค์ล้างจานอะไรพวกนี้นะคะ เราก็ต้องซื้อเองค่ะ
ซื้อเองใช่
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสต็อกที่เราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามา อันนี้จะบอกว่าตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นใหญ่มากทุกคนเลยอยู่กันแค่2คนน่ะ อันนี้ก็คือ14.1 คิวนะคะ
ใช่ถ้าใครอยากเข้ามาอยู่ก็สามารถติดต่อมาได้นะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เช่าแบบยังว่างอยู่เนาะไม่
ใช่
ได้น้องเขาจะมาอยู่แล้วแล้วก็มีพวกเตาแก๊ส
เตา อบอะไรแบบนี้
เตาอบไมโครเวฟแล้วก็ที่ดูดควันนะคะทุกคนใช่ค่ะ
มีพวกเตาอบเราสามารถทำพวกขนมพวกเค้กได้นะ
เดี๋ยว
เราติดตามในเพจก็ได้
ใช่เดี๋ยวอาจจะมีขายด้วยก็ได้เพราะว่าช่วงนี้แบบร้อนเงินอะน้องเบต้องไปเรียนมานะไม่ใช่ของนาเบนะ
ได้ได้ ได้
โอเค
เดี๋ยวจะทำคลิปสอนด้วยนะถ้าใครอยากเรียน
นี่เลยค่ะ อันนี้ก็นะคะก็จะเป็นโซนห้องครัวเราค่ะ จะบอกว่าตั้งแต่แรกเลยเนาะที่สาวพูดแบบคลิปที่ผ่านมาก็คืออยากได้ครัวที่แบบเป็นตัว L นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็นตัว L แบบนี้เลย ส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็น island นะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์บาร์นั่นเองค่ะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะคุมโทนเป็นสีไม้กับสีขาวนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูป3มิติให้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะวาง ตู้เย็นส่วนพวกตู้
ตู้เย็น ตู้อบกับไมโครเวฟ
อบกับไมโครเวฟนี่ก็คือไม่แน่ใจว่าจะฝังหรือว่าจะตั้งโชว์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตาม
อาจจะฝังเฉพาะตู้อบนะครับส่วนไมโครเวฟก็ตั้งโชว์
โอเคค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เอาไปแบบ พอจะนึกภาพออกแล้วเนาะตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบหั่นผักแล้วก็เตรียมอาหารอะไรประมาณนั้นนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้สีขาวล้วนๆเลยนะคะ คือตามแบบที่สาวขึ้นเมื่อกี้นะคะเขาก็ไม่มีอะไรมากเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับบอกได้ไหม
ตรงนี้เหรอ built-in อย่างเดียวก็
ใช่
85,000ส่วนค่าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็อยู่ประมาณแบบ 40,000 ถึง 50,000 ค่ะ
ซิงค์ล้างจานพวกนี้อยู่ตรงไหนดิ
ใช่ อันนี้เป็นโซนแบบตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สเครื่องดูดควันเนาะก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรฝั่งในตู้นี้เลยจะไม่มีแบบโชว์ไม่งั้นมันก็จะดูแบบรกหูรกตา
เครื่องดูด ใช่แล้วก็ฝุ่นด้วยถ้าโชว์ฝุ่นเยอะ
ตรงนี้ ใช่
ห้องนี้เราภูมิใจนำเสนอนะครับจะบอกว่าห้องนี้เราตกแต่งหลายอย่างมากเช่นพวกโคมไฟแบบนี้เราก็ตกแต่งเองเราไปซื้อที่ ดูโฮมไหมใช่แล้วก็พวกโซฟาแบบนี้จะบอกว่าโซฟาเราได้ในราคาที่ลดประมาณ
ใช่
50% นะครับทุกคน โซฟานี้เราสามารถทำเป็นนอนหรือไม่ก็ทำเป็นรูปทรง L ก็ได้นะครับโซฟานี้
ถ้าแบบจะนั่งปกติก็ทำเป็นตัว L ได้
ใช่ถ้ามีเพื่อนหลายๆคนมานี่คือเราสามารถทำเป็นทรง L ได้นี่นะคะจะเป็น
ที่ หนังช้างมันก็เลยแพงนิดนึงถ้าซื้อในราคาปกติราคาอยู่ที่
หนังช้าง ใช่ 23,000 กว่า
23,000 กว่าแต่อันนี้เราได้มาในราคา
11,000 นะครับ
ใช่ค่ะและความยาวของมันอยู่
ความยาวของมันนะครับก็ประมาณ3เมตรก็ประมาณเต็มห้องนี้พอดีเลยนะครับ3 เมตร
เต็มห้องพอดีเลยนะคะทุกคนเราจะซื้อแบบพวกเขาเรียกอะไรอะแจกันแบบดอกไม้มาวางไว้ก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะมันเต็มแล้ว
ใช่ ใช่เพราะมันเต็มใช่
ในห้องนี้ก็ยังเหลือแอร์เนาะที่ยังไม่ติด
ใช่ตอนนี้ก็คือใช้พัดลมไปก่อนนะ
ใช่ค่ะรอให้ติดผ้าม่านอะไรเสร็จก็จะค่อยติดตั้งแอร์ค่ะ
ใช่ แล้วก็มีทีวีอันนี้นะครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก75 นิ้วนะครับทีวีอันนี้จะบอกว่าความคมชัดอยู่ประมาณ 4,000 นะครับ ยี่ห้อซัมซุงมันยี่ห้อซัมซุงแล้วก็ดีไซน์สวยมากเป็นรุ่นใหม่นะครับอันนี้มันดีไซน์สวยมาก ให้ดูมันเหมือนไร้ขอบนะแต่จริงๆแล้วมันคือมีขอบมานิด
มีขอบแค่นิดเดียว
เดียวใช่พอเวลาเราเปิดนี่ก็คือภาพคมชัดมากๆนะครับ
ที่ชอบที่สุดในห้องนี้นะคะคือทีวีนี่แหละ
ใช่
กี่นิ้วนะ75 นิ้วและความคมชัดคือแบบละเอียดมากสีก็คือสมจริงสุดๆเลยค่ะ
75 นิ้ว ใช่ทีวีนี้นะครับเราก็ซื้อตอนที่ลดเหมือนกันนะครับ
ใช่จากเดิม
ราคาปกติมัน 45,000
ใช่แล้วก็ลดเหลือที่เราได้มาในราคา
45,000 28,000นะ
ใช่อันนี้ซื้อที่บิ๊กซีนะคะสำหรับใครที่สน่ใจก็รีบเข้าไปตามเลยไม่แน่ใจว่าตอนนี้โปรโมชั่นยังมีอีกหรือเปล่านะเพราะว่า
ใช น่าจะไม่มีเพราะว่าตอนที่เราซื้อมามันเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะแล้วก็มีตัวที่โชว์อีกตัวหนึ่งใช่
ใช่ใช่ใช่ ใช่และรู้สึกว่าตัวที่โชว์ก็มีคนมาดูถัดจากเรา
มีคนที่ใช่จะบอกว่า สวยมาก
สวยสวยจริง
มาเลยครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตบ้านชั้น2กันนะครับว่าเราตกแต่งอะไรไปบ้างนะ เดี๋ยวได้เลยพวกโคมไฟนี้แล้วเราก็ซื้อมาแล้วก็ติดตั้งเองนะครับไม่ใช่ของโครงการนะแล้วก็จะมีโคมไฟฝั่งนี้ด้วยโคมไฟบันไดนะ โคมไฟบันไดนี่สวยมากชอบมาก
นี่ เป็นโคมไฟห้อยลงมาแบบต่างระดับแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือสาวเป็นคนเลือกนะคะเพราะว่าชอบอะไรที่มันแบบมี
ใช่
detail นิดนึงอันนี้ก็จะคล้ายแบบพวกหมวกนะคะ
หมวก มาเข้าไปดูเลย
ห้องนอนของเรานะคะจะบอกว่า อะไรคะแพงสุดก็คือเตียงนี่แหละค่ะทุกคนราคาแบบจุกแบบจะเป็นลมเลยค่ะแล้วไม่ได้ไม่สานะก็จะมารู้ราคาเตียงก็ในคลิปพร้อมทุกคนนี่แหละเพราะว่านางเคยถามว่าเนี่ยเตียงราคาเท่าไหร่พอสากิลง story แล้วใช่ไหม บอกนางว่าไม่กี่พันหรอกแต่ตามจริงอะค่ะทุกคนจะบอกว่าจุกไม่ไหวราคาปกตินะคะอยู่ที่ 23,000 แต่สาได้มาในราคา 17,000 ค่ะก็ถือว่าโอเคอยู่
โอเคอยู
ใช่ค่ะอันนี้ค่ะไม้ระแนงเราก็ติดเองค่ะส่วนขอบตรงนี้สากับมะก็ทำเองนะคะเพราะว่าเราอยากได้ห้องนอนที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวขึ้นรูป
่
3D ให้ตึ้งก็เลยแบบติดตั้งเองให้มันจบๆเพราะว่าถ้าจ้างช่างก็คือเขาจะเอา
แพงเขาคิดเป็นตารางเมตรนะครับทุกคน
ใช่เขาคิดเป็นตารางเมตรแล้วก็แพงด้วยสารู้สึกว่าที่ไปถามอันนั้น ในห้องเสื้อกับหัวเตียงนี่ก็คือประมาณ10,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่อันนี้ก็คือไม้ระแนงเราก็ติดเองนะครับแล้วก็ขอบเราก็ทำเองนะ
ขอบนี้เราก็ทำเองนะคะจะเป็นขอบบัวค่ะจะบอกว่าสวยมากพอเวลาเราทำเองก็แบบสาเองก็ไม่คิดแล้วว่าพอเวลา
ใช่ เราจะทำมาออกมาสวยขนาดนี้เนาะเพราะเราก็ไม่เคยทำ
ใช่ออกมาสวยขนาดนี้ทำได้ไงไม่คิดว่าแบบงานจะออกสวยเหมือนหน้าตาเราไงเดใช่ไหม
<coughs>
<laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอ ค่ะแล้วก็มาอัปเดตห้องเสื้อกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเที่ยงค่ะก็จะมีแบบราวแขวนเสื้อที่อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเอยแล้วก็สตูลเอยสตูลนี่คือแบบเหมือนเก้าอี้เหมือนโซฟา
อืม ใช่
รับแขกใช่ที่ประมาณแบบเตี้ยๆเท่านี้ค่ะเอาไว้แบบพอเวลาสาแต่งหน้ามากก็จะได้แบบเบลจะได้นั่งรอไง
อ่า ไม่มันจะรอห้องดูหนังของมา
ไม่เบลต้องรอตรงนี้จ้าหรออันนี้นะคะเราก็ติดเองก็
ติดเองนะ
แต่ใช้เวลานานมากแล้วไหนจะให้มันแบบเข้ามุมให้สวยแบบนี้นะคะสักมาทำ3 คืนได้เนาะ
ใช่เรามาทำถึงเที่ยงคืนเนาะ
ใช่ค่ะพอเวลาออกมาแล้วก็สวยหายเหนื่อยเลย
ภูมิใจภูมิใจ
ใช่ส่วนฝั่งนี้นะคะนี่ให้ดูเลยสวยมาก
อันนี้ก็คือเราซื้อที่มันเสร็จแล้วนะไม่ใช่เราไปจ้าง built-in นะ
อันนี้เราซื้อที่โรงงานอะไรนะ
รุ่งโรจน์เฟอร์นิเจอร์
รุ่งโรจน์เฟอร์นิเจอร์
เราซื้อมาเป็นสองตู้นะครับแล้วก็มาประกอบกัน
เป็นสอง แล้วก็เอามาต่อกันนะคะเพราะว่าถ้าจ้าง
อืม
built-in อะราคาอยู่ที่ 50,000 60,000
อ่าใช่ประมาณนั้น
ใช่ค่ะแต่อันนี้ก็คือจะบอกว่าตู้
เราก็ได้ถูกเหมือนกันนะ
ถูกเหมือนกัน
ตกตู้ละเท่าไหร่นะ
ตู้ละ 9,000 กว่าบาทไหมใช่เพราะว่าราคาปกติก็คือ
9,000 กว่าเออใช่ใช่
14,900 แต่สาได้มาในราคา 9,900 บาทค่ะต่อตู้นะ
9,000กว่า อันนี้สูงประมาณ2.3 เมตรนะ
2 เมตร 3ไปแบบเกือบ2
อืม
เมตรที่ก็คืออีกนิดเดียวก็จะถึงเพดานแล้วค่ะทุกคนส่วนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะคือสั่งทำไปแล้วแต่ยังไม่เสร็จก็คืออันนั้นราคาอยู่ที่
ใช่
11,000 บาทค่ะจะบอกว่าโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะแพงกว่า ตู้เสื้อผ้า1ตู้อีกนะคะแล้วก็จะมีกระจกยาวใหญ่ๆตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องแป้งที่เราสั่งทำนะคะ ก็ยาวประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ตั้งสตูลค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะติดมูลี่
อืม
ในนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อาจจะใช้ห้องนี้เป็นห้องไลฟ์ด้วย เพราะว่ามันมีแบบขอบอะไร
detail ใช่มัน detail สวยเลยไง
ใช่ แล้วก็อาจจะติดแบบพวกโคมไฟที่มันแบบจ่อเข้าหน้าเราอะให้มันแบบฉำๆสวยๆใช่ค่ะ
อืม่ เราติดตามนะครับ
ตอนนี้ก็บ้านก็เสร็จได้ประมาณ 90% ได้แล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวค่ะ
ก็เหลือประมาณพวกผ้าม่านแอร์
ใช่ค่ะ แอร์ก็จะติดแค่2ห้องนะคะ คือห้องดูหนังกับห้องนอนค่ะ
ใช่
Home Tour EP 2 นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ไว้ถ้า 100% เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคน
เป็น EP 3นะ
ใช่ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดตามไปกดติดตามให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะ
เดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้เลยนะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย